หรอยเว่อร์ดูแดงเดือด 2025 ในวันที่ลิเวอร์พูลหนาว
เฮ้ยยิง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ฟูลแบ็กมาที่แม็คคาลิสเตอร์
เฮ้ย
ตัวนี้ครับ
โอ้ย
ดีใจได้กี่นาทีนะ
ออกซ้ายเป็นหยอดอีกที
เฮ้ยแพ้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 
ไม่รอดเรียบ
บอลมือมันกลางแบบนี้
เข้าใจเข้าใจเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
กูรู้สึกว่าสกอร์ขึ้นได้เลยนะ
ซาร่าขยับมา
โอ้ย ดีใจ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 
กานาโช กระชากไปแล้วเปิด
เหลืออีก10 นาทีเหลืออีก10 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 นาที
กลับประตูเลย
คืนโอ้โหไม่คืนด้วย
โอ้ยเฮ้ย
เนี่ยลูกนี้แหละ
เฮ้ย เฮ้ย
ยิงดิ
เฮ้ย
จบโอ้จบเลย
เสมอก็เหมือนชนะแหละ
เสมอก็เหมือนกับแพ้เลยครับ
เจอดีแน่